ครับ <coughs> บ่าวจารย์ครับ เมื่อนี้สิพาพี่น้อง หูจักกับ ดอกเข็มขาวครับ หรือว่าต้นเข็มขาว ก็มาพอออกดอกพอดีครับ ครับดอกก็สวยงามครับ ถามผู้เฒ่า โบราณเพิ่นว่า ดอกอิหยังคืองามเถิด ตา ว่าดอกเข็มขาวว่าซั่น ก็เลยถามว่าเอามาปลูกไว้เฮ็ดหยังครับ บ่าวจารย์เลยสอบเพิ่น ว่ามันเป็นยาดีตัวว่าซั่นมันเป็นยาเด้ว่าซั่น ได้โอกาสว่าเป็นยาบาดนี่บ่าวจารย์สอนแล้วล่ะครับ ปราชญ์ชาวบ้านแสดงว่าเพิ่นเอามาปลูกไว้อยู่สวนเพิ่นครับ ถามไปถามมาว่า ดอกเข็มขาวว่าซั่น ก็เลยถามว่า ดอก เข็มขาวเนี่ยมันเป็นยาอีหยังว่าซั่น สำหรับดอกครับบาดนี้เราว่าดอกมันเนี่ย มันสิเป็นย่ามเด้ว่าซั่น สำหรับดอกมัน แก้โรคตาตัวว่าซั่น อ้าวโรคตาเป็นยังไงวะ ไอ้ก็สิอาจสิเป็นเจ็บตาตาแดงตาแฉะ เพิ่นบอกแต่ว่าแก้โรคตา ตาแดงตาแฉะหยังประมาณนั้นแหละครับ คันตาหยังประมาณนี้ล่ะ บาดนี้ พระอาจารย์ก็สอนว่า ใบมันเด้ครับ ใบมันเป็นยาบ่ว่าซั่น ใบนี่ก็เป็นยาฆ่าพยาธิตัวว่าซั่น อ้าว ต้นกับใบนี่ สรรพคุณ ต่างกันแล้วบาดเนี่ยว่าซั่นเฮ็ดจังไดล่ะ ตาใบมันเนี่ยว่าสงสัยสิเป็นพยาธิเพิ่นว่าบอกแต่ว่าขาพยาธิกันสงสัยสิเป็นพยาธิ คันดาคันก้นหยังประมาณนี้แล้วว่า เอามาตำเก็บมากำมือหนึ่ง นะครับ เก็บมากำมือหนึ่ง แล้วก็เอามาต้ม เคี่ยว เอาน้ำมันว่าซั่นเป็นยาฆ่าพยาธิ ประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวบ่าวจารย์สิ พามาเบิ่งใกล้ๆครับที่เว้าสู่ฟังอีก สอผู้เฒ่าโบราณมาแล้วครับหมอพื้นบ้าน จากป่าชาวบ้านครับเห็นเพิ่นว่าปลูกไว้ก็เลยสอเพิ่นครับ เห็นดอกมันแปลกๆงามๆ ครับเดี๋ยวสิภาพ สังเกตเบิ่งสิเว้าสู่ฟังอีกครับ นี่แหละครับ สิย่างมาสังเกตเบิ่งใกล้ๆกันครับ โอ้ สำหรับดอกมันเนี่ย ผู้เฒ่าโบราณว่า ดอกมันเนี่ยเอาไปต้มครับ อันนี้ดอกขาวๆมันเนี่ย ถ้าพ่อดอกมันเอาไปต้มแก้โรคตา ว่าตาเป็นหยังก็จะเจ็บตาตาแดงตาแฉะคันตาว่าซั่น นะครับใบ เป็น ยาฆ่าพยาธิ นะครับเพิ่นจะบอกว่าสำนันจักพยาธิอาจจะเป็นตา พยาธิ นี่อย่างลำไส้อย่างประมาณนั้นแหละครับก็เลยบ่ได้สอบเพิ่นบอกว่ายาฆ่าพยาธิ แล้วหากมันเด้ครับ หากก็เป็นยาดีคือกันว่าท่าน รากนะครับ รากเนี่ยบาเนี่ย สำหรับหากมันเนี่ย รากเข็มขาวนะครับ ป่าชาวบ้านนะอีกคนหนึ่งว่าเป็นยา เด็ดชนิดหนึ่งเพราะท่านว่า รากเนี่ย ให้เอารากถ้ามีอาการ <coughs> อาการริดสีดวงตา อ้าวเอ๊ะคำว่าริดสีแก้ริดสีดวงตาว่าท่านหรือว่าแก้โรคตาริดสีดวงตา ริดสีดวงตาเนี่ยอาจจะเป็นคนนะครับอาจจะเป็นตา คันตายิดยิดเงียดเงียด นะครับ ยิดยิดเงียดเงียดคันในตาสีบ่เศร้านะครับ ผู้ถามว่าแก้ริดสีดวงตาว่าท่านหมอโบราณพื้นบ้านเก่าเพิ่นสิว่าแต่ริดสีดวงตา นะครับ ใบก็แก้เก็บตา รากแก้ริดสีดวงตา ท่านจะเป็นอาจจะเป็น เกี่ยวกับตานะครับคัน สีตาสีอยู่บ่เศร้านะครับ ตาเนี่ยสีอยู่บ่เศร้า คันตานะครับ ประมาณนั้นแหละครับ อ๋อ จะมาเฮาข่อยเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ย ไปมาถ่ายทำ เข็มขาวพี่น้องเบิ้งครับอยู่สวนนะครับอยู่สวนเนี่ยพี่น้อง <laughs> มันว่ามันไอ้นั่นเพิ่นมาทักทายว่ามันหยังเฮ็ดหยังว่าซั่นว่านะครับ มาเพิ่น ก็เลยบอกว่ามาเฮ็ดรายการ ถ่ายทำเข็มขาวพี่น้องเบิ้งพ่อยเบาสั่นเปลี่ยนกับขึ้นซ้ำบ่ รู้เรียงคือกันแล้ววะ นะครับบาดที่เว้าต่อครับอันนี้ รากนะครับ รากเข็มขาว นะครับแก้ริดสีดวงตานะครับท่านที่เป็นผู้เฒ่าโบราณว่าริดสีดวงตาเนี่ยคันตาจะสีตาคันไปคันมาคันไปคันมานะครับเกี่ยวกับตาอักเสบเกี่ยวกับอักเสบด้วยครับ อันนี้ครับอย่าลืมว่าเข็มขาวเราเอาไปเฮ็ดจังไดล่ะตา สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิเอา หมอโบราณบางท่านบางหมอเพิ่นก็ไปเข้ายาฝนหรือว่ายาหากยาซุ่มนะครับบ่ยาซุ่มใหญ่ ถามว่าเอาไปต้มกินได้บ่เอาไปต้มกินก็ได้แต่หากมันขุดเอาหากนะครับ ขุดเอารากล้างให้สะอาดทำเป็นมัดแค่กำมือ นะครับแล้วไปต้มน้ำดื่ม เช้าเย็นเช้าเย็น นะครับ ต้มก็ต้มกินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเคี่ยวกิน ไม่ต้องเคี่ยวนะครับต้มกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆคำว่าสมุนไพรเนี่ย คาดว่าจะไปรักษาอาการ อักเสบก็ได้เลยครับถ้าภาษานี่ว่าอาการอักเสบ เกี่ยวกับ ตานะครับสีไปสีมามันก็ริดสีดวงตานะครับเพิ่นว่าริดสีดวงตาก็ได้ริดสีดวงจมูกก็ได้ห้อยตากับจมูกมันอยู่ใกล้ๆกัน คำว่าริดสีดวงอาจจะขั้นนิดๆเงียดเงียดเงียดไปทั่วแหละครับหาสาเหตุบ่ได้นะครับ เพิ่นเรียกว่าผู้เฒ่าโบราณว่าโอ้ริดสีดวงตัวนั้น ประมาณนั้นครับ นี่ครับอย่าลืมนะพี่น้องได้อครับจื้อไว้ครับ เข็มขาวนี่ดอกเข็มขาวนะครับ ได้ยิน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกทีนึงนะครับบางท่านบางคนอาจจะฟัง ยังบ่ทันเข้าใจครับ ดอกนะครับ ดอกเนี่ยสำหรับเกี่ยวกับโรคตานะครับเกี่ยวกับเจ็บตาประมาณนั้นแหละครับดอกขาวๆเนี่ยแต่มันสิบ่มีดอกส่วนมากหมอโบราณบ่ได้เก็บไว้ยามเป็นดอกครับ ยามมีอาการเพิ่นจะเอาไปต้มกินนะครับ เกี่ยวกับตาแดงตาแฉะ แสดงมารักษาอาการอักเสบตาได้นะครับ แล้วใบ ก็เป็นยาฆ่าพยาธิ เพิ่นเว้าสั้นๆสำนั้นสอบไปสอบมาจักแล้วเพิ่นว่ากันเป็นอาการ ขั้นดากขั้นก้นยังประมาณนี้สิเป็นพยาธิที่ก็มาเก็บใบนี่กำมือหนึ่ง เอามาต้มกินครับต้มกินเคี่ยวกินไม่มีอันตรายยังดอกกินเช้ากินแลงก็ได้เพิ่นก็บอกสำนั่นนะครับ หมอเพิ่นบ้านมันโอ้ยุง เขาตะในป่ายุงกัดไร ยุงกัดปลายุง แล้วสำหรับต้นเดี๋ยวบาดนี้ต้นก็บอกว่าให้เอารากมันนะครับขุดเอาหาก นะแก้ริดสีดวงตา นะครับขุดเอารากประมาณ1 กำมือ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาต้ม แล้วมาต้มแล้วก็ ต้มดื่มเช้าเย็นเช้าเย็นไปประมาณนั้นนะ เพื่อนบอกว่า แก้ริดสีดวงตาก็ได้นะครับรากนะครับริดสีดวงตา ริดสีดวงจมูก เพื่อนก็บอกก็ว่าริดสีดวงครับริดสีดวงตาก็สิขั้นตาหาสาเหตุบ่ได้ล่ะครับสีไปสีมา ริดสีดวงจมูกอาจจะเป็นขั้นเงียดเงียดเงียดผู้เฒ่าโบราณหมอโบราณจะว่าริดสีดวงครับ ประมาณนั้นครับ ให้เอาไปต้มกินพอประมาณ นะครับ ให้ต้มเช้าต้มแลงนะครับให้กินไป เรื่อยๆจนกว่ามันหายนะครับ แล้วที่นี่ ป่าชาวบ้านหมอบางคนเพิ่นบอกว่าเฮ้ย ห้าเข็มขาวนั่น บางหมอเพิ่นจะเอาไป เข้ายา แก้พวกไวรัสตับไวรัสบีว่าซั่นนะครับ แต่ละสูตรแต่ละตำราหมอพื้นบ้าน แต่ละหมอจะใช้ตำรับไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นครับอาจารย์มหาสอก จากปราชญ์ชาวบ้านหมอพื้นบ้านเก่าๆ กลับมาเล่าสู่พี่น้องฟัง สำหรับนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์ ได้ถ่ายทำ ดอกเข็มขาวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับอย่าลืมนะครับติดตาม สมุนไพรไทยโบราณตำนานเก่าๆผู้เฒ่ามาเล่า สู่พี่น้องฟังคือเก่าครับดอกเข็มขาวครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวจารย์ให้เบิ่งไว้สักนิดก่อนครับอย่าลืมติดตามช่องบ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ